โหด่านนี้ซะด้วย รอดยาก
อะไรวะ
ศูนย์วิจัย
ไม่เคยเล่นเลย
ต้องลุ้นแหละฆาตกรคือตัวอะไร
มีเครื่องบ้างไหม
ไม่มีรูนนะ หรือมันต้องเช็คตั้งแต่แรกเลยก็ไม่รู้ ไอ้รูนเนี่ย
เสียงเลื่อยว่ะ
อ๋ออุ้ยเลื่อยด่านนี้เล่นโคตรยาก <laughs> แต่ถ้าเป็นไอ้หย่อยก็อาจจะเลี้ยวง่ายก่อนกว่า
เออ
แต่ถ้าเป็นเลื่อยบิลลี่ แม่งเลี้ยวโคตรยาก
เจอเครื่องสักที
เล่นด่านนี้หาเพื่อนก่อนเลย ตามเพื่อนยับยับ ฆาตกรมาก็ ให้เพื่อนไปรับเอง เอา
อะไรวะโอ้ยตรงโน้น
ทีเดียวเลย เสร็จแล้วหนึ่งเครื่อง
โอเค
เออ นี่ไง พอเกิดมาแม่งเครื่องอยู่ตรงหน้าเลย
อ๋อนี่ไม่เจอเครื่องเลย ไปช่วยเพื่อนหน่อย
เป็นเลื่อยไอ้หย่อยจริงด้วย ผมช่วยเอง ไม่มีแมวอะ ใครกระโดดลงมาจากข้างบนวะ มีคนไปช่วยละ นี่มันไม่มีรูนเครื่องอย่างนี้
มันมาพังเครื่องว่ะ
โดนไล่ละ โดนไล่แล้วครับผม ปั่นแล้วครับผม ปั่นเลย
แล้วครับผม
มีไม้ล้มไม้ ไม่ต้องสตง
ไม่ต้องห่วงไม้แล้วเออ
ไม่ห่วงสตันด้วย
สตรง
ล้มก่อนเลย
เออ
เอ้า ขึ้นบันไดผิด นี่มันทางตัน
เสร็จอีกเครื่องแล้วนะครับผม
ของตก ตีของตกนะ
เออโอเค เชี่ย มันตามปะ
ตามอยู่
อ๋อโอเค
ไม่ลดละเลย เราก็ไม่ได้รู้ด้วยว่าไม้อยู่ตรงไหนบ้าง
ต้องวิ่งเสี่ยงโชคเอาอะ เฮ้ยประตูเปิดตรงนี้ว่ะ
โอ้วิ่งผิดทาง โอเค จุกได้หนึ่งเครื่อง อ๋อมีไม้ตรงนี้ปะโถเอ้ยทำไมไม่ล้มวะ
เดี๋ยว พี่อยู่ใกล้ๆเดี๋ยวรอช่วย
โอเค
แต่มันไม่คงไม่มีบาร์บีคิวเนาะ เพราะไม่เห็นว่าไล่พี่
ไม่มีเออใช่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 
โอ้เสร็จเพื่อนแล้วตรงโน้น
มันไปทางที่มีสองคน
เออเสร็จแล้ว
น่าจะไปทางเครื่องเสร็จ
อืม
อย่าพึ่งนะอย่าพึ่งนะมันยังไม่หลุดมันกลับมามันกลับมามันกลับมาอุ้ยเอาเลยเหรอ
เอาเลย
มีแทงหลังมีแทงหลังฉีกไปเลยฉีกไปเลยเล่นเอง
โอเคโอเค
อ๋อวิ่งอ้อมไม้ก็วิ่งเหรอกูเล่นไม้เดิมนะถ้าไม่พังไม้อ่ะ กูจะเล่นโหดๆเลย
อยู่กับเพื่อนสองคนเลย
ได้ทั้งวันนะถ้าไม่พังไม้ได้ทั้งวันนะเพื่อน สามรอบแล้ว
ไม่มีเครื่องปั่น
สามรอบแล้วเพิ่งคิด จะพังไม้ ไอ้หยอย
เออ โอ้เจอเครื่องปั่นสักที
มันเรียนมันเรียนรู้ <laughs> มันเรียนรู้ที่จะพังไม้
เออ
มีคนรอ standby ช่วยอยู่
โอเคมีคนซ่อมกี่คน
หนึ่ง
อ๋อสองว่ะ
สองโอเค เห็นใช่ไหมเออ
เห็นเห็น
นี่แหละเอา perk aura มา เพื่อนมึงก็ช่วยเร็วเหลือเกินอยากให้กูตายเร็วหรือไงเนี้ย
เออเอาเมื่อกี้ไม่ได้แทงหลังใช่ไหม
ไม่ได้แทงมันหมดก่อนจุกนานไป
อ๋อ เฮ้ยคือสุดท้ายวะ
เอาวะจุกยับยับ โอ้ยตายเฮ้ยแทงหลังได้แทงหลังได้
ตายไหม อ๋อโอเค
เออได้ยกหนึ่ง เอาแทงหลังแม่นๆไปทีครับอย่าอุดตันนะอย่าอุดตันนะ เล่นผิดคนแล้วไอ้น้อง
เฟสสองใช่ไหม
ใช่
ที่มีบอลไทม์
ถ้าแขวนอีกทีนึงก็ตายอ่ะ
อ้าว เวรกรรม
ออกได้ออกเลยนะ
เออ
ก็ดูแล้วมันไม่ปล่อยง่ายๆประตูอยู่ทางนั้นเหรอ
เออ อยู่คนละฟากกันเลย
โอเค ออกเลยออกเลย
โอ้อยู่สามเลย ประตูนี้
แต้มจูเต็มแล้วมั้งเนี่ย เปิดได้แต้มเครื่องหนึ่งเครื่อง แต้มจูโอเค
เออ
น่าจะแค่แรงไม่ตก
เออ
ถ้าออก3ได้แปลว่ามันพลาดแล้วนะ
เออ มาวะต้องแอบเสาอะ โอ้
เอาเม็ดตกว่ะ ทำอะไรไม่ครบอ่ะ จูกเยอะ แต่ไม่ได้ช่วยใครเลย
อืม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 
โอ้ยเกิดบ้านเล็ก3คืนมีเครื่องด้วยมีเด็ดเบสเมนต์ก็มี
เฮ้ย
รูนไหมไม่มีเนาะ ไม่มีรูนก็ไม่รอดอยู่ดี
ไม่ช็อตอ่ะ เฮ้ย
<laughs>
มีรูน
เจอเหรอ เจอเหรอ
มีรูน ไม่เจอไม่เจอแต่ว่า ทำเครื่องช็อต
ระเบิดเหรอหรือว่าช็อตเฉย
เออ ทำเครื่องระเบิด
ๆอ๋อ
มันมาละตัว
เรียกผี
ตัวอะไรก็ไม่รู้ ถือขวานกับมีด
ขวานด้วยมีดด้วย เฮ้ย มาถึงที่นี่เลยเหรอครับเนี่ย
เฮ้ยเสร็จเครื่องนึงแล้วอะ
โอ้ยเลื่อยเหรอ
เรื่อยเรื่อย
เลื่อยตัวแรกดิเลื่อยหนึ่ง ตัวนี้เลี้ยวโคตรยากเลยอะตอนวิ่งอะ
อืม
ตาม อยู่บ้านเล็กนะตามเพื่อนอยู่
โอเคโอเค
มันแมปอะไรอ่ะ มองไม่ออก โรงพยาบาลนี่หว่า ต้องกลางแมปก่อนเลย
อืม
นี่แหละปั่นอยู่กลางแมปเลยหน้าโรงพยาบาลเลย
เมื่อกี้เจอกันสามคนปั่น สามคนเลยเหรออ๋อมีน่าเสร็จเร็วมาก
ใช่ใช่ ใช่ใช่ใช่ เออ ฝืนอ่ะมันวิ่งมา ใครออกก่อนโดนไล่ด้วยเมื่อกี้ <laughs> เลยเข้าตู้ เป็น
แม่ง
เกมวัดใจ ลากกันไปไกลๆเลยนะตัวนี้จุกง่ายมัน control ยากเรื่อย
อืม แม่งตามกูแล้วตามกูแทนแล้ว
โอเค
อ้าวไม่ตามแล้วอ่ะอ๋อตามไป
จัดให้เด็กมันดู เครื่องกลางแมป 60% โอ้ยโอ้ย80 เปอร์แล้ว เฮ้ย บนโรงพยาบาลเลยเหรอ เล่นเครื่องง่ายก่อนเลยเหรอ จะได้คะแนนไหมเนี่ย เสร็จเลย
อุ้ยโดนเลย โอ้ย หาเงาไฟมันไม่เจอ
เออ
อะไรวะ พลาดอ่ะ หาเงาไฟมันไม่เจอ แย่เลยเบสเมนต์เลย
บ้านเล็กใช่ไหมโอเค
เออบาเล็ก
มีคนอยู่ใกล้ๆปะ
อืมเดี๋ยวดูก่อน ไกลหมดเลยสองคน
โอเคเดี๋ยวไปช่วยเอง
เอ้ยมีอยู่ข้างบนละ
มีคนแย่งช่วยว่ะ เอาคะแนนปั่นให้เต็มแล้วกัน
อืม
พี่พาเขามาปั่นเลย ได้คะแนนจูกแล้ว เดี๋ยวไม่ได้คะแนนปั่นอย่างน้อยก็เปิดประตูอะคะแนนเปิดประตู
เนี่ย ให้วันรักษาก่อน เฮ้ย
300ตีปัง กำลังจะเสร็จอีกเครื่องหนึ่ง Easy Game ซะแล้ว ไม่เอานะออกประตูได้แต่แรงตก
เหี้ย อะไรวะ
โอเค เดี๋ยวไปช่วยเองคราวนี้
โอ้ย หลงทาง มีคนรอช่วยอยู่
อะไรวะ ชอบแย่งอ่ะไอคนนั้นอ่ะ
อืม ปั่นไปเลย มาเอาให้เสร็จ
โอเค
ตอนนี้มีปั่นอยู่หนึ่งคนสองคน ปั่นสองคน
เออปัดคนละเครื่อง เอ้ามันมาทางนี้ ช่วยได้เลยเพื่อน
อืมอืม ต้องฉีกแล้วแหละ วิ่งไปจ้าเอ๋มันอ่ะโคตรเซ็งเลย
โอ้โหเปิดตู้เช็คด้วย มึงหลอนขนาดนั้นเลยเหรอ
ไปละ ไปไกลๆละไปเครื่องที่เสร็จ
เฮ้ย ทำไมมันเลี้ยวง่ายจังอ่ะ ลมไม้ไม่ทันด้วย มันเลี้ยวเวอร์อ่ะแสดงว่ามันต้องใช้เมาส์ DPI สูงเลยอ่ะ
อืม
ไม่เป็นไรแจกแต้มแจกแต้ม เพื่อนนี่มันก็สตาร์ทอย่างเดียวเลยเนาะ
เสร็จแล้ววะ
แสดงว่าเดี๋ยวมันต้องเปิดประตูเลยแน่เลย มาช่วยหน่อยมาไปประตูขวา
มัน มันนี่ มีคน ไปช่วยแล้วผู้หญิง
โอเค อ๋อไอตาสีฟ้ามันเป็นของ คนที่โดนแขวนที่มองที่มีวงศาคณาญาติไอเราก็นึกว่าคือบาร์บีคิว
เออ
ช่วยเลยไหมฮิวเลย มาแล้วไม่ฮิวแล้ว มี Dead Hard อยู่เว้ย เปิดประตูสองฝั่งเลยเหรอเมื่อกี้
เออ อยู่ไหนกันน่ะ มี
กำลังมีประตูฝั่งซ้าย
คิด อ๋อ killer ไล่วะ
ไล่เพื่อนที่มาช่วย
ไล่ อืม
ไล่ลันจัง
ได้คะแนนเยอะนะไอ้ลำจัง
ประตู99เหรอ
อืม99
โอเคเดี๋ยวฮิวตัวเองก่อน หาโทเทม มีกระเป๋ากล่องเครื่องมือปะล่ะถอนเสาเลย แต่ปั๊มแต้ม
ไม่มี ไม่มีครับ
แรงรถแน่เลยอะ ไม่มีอะไรทำเลยอะ
พี่ เออ ไปช่วยนั่นไหมล่ะ
ก็ดีนะ
ก็ยังได้แต้มอยู่
เช่ มันเดินไปหาคนที่ซุ่มอยู่คนเดียว ขอละกัน ฟืส
เอ๊ะ วิ่งมาเยอะ
ล้มไม้ไปสิ เปไม้หน่อย ไม่มีใครอยากแทงอ่ะตอนเนี้ย แทงทีเดียวล้ม
อืม
<laughs> ตาบิวนี่ใครวะ
พี่เอง
เล่นบิวอ่ะเล่นหลายตัวจังอ่ะ
เออ จะเอา perk ไอ
อ๋อ
้ Borrowed Time กับ ลูกเองไง
อ๋อ โทเทมเมื่อกี้พังไปอันเดียวเองนะมันต้องมีอีกดิ
อืม
โอ้ถ้ามีแผนที่นะตอนเนี้ยปั๊มทีละพันทีละพันสบายเลย เพื่อมันไปออกฝั่งนู้นแน่เลยประตูก็ไม่เปิด
อืม
ทำอะไรดีวะแต่อยู่ยิ่งอยู่ในเกมนานคะแนนยิ่งขึ้นนะ
เออเฮ้ยเสียง
พอออกเร็วมันไม่ดี เฮ้ยรู้แล้วในโรงพยาบาลแน่เลยไปดูไหม
มันอยู่ตรงโรงพยาบาล
เนี่ย
ไอ้ killer
อยู่ข้างในเหรอ
เห็นมันโดดออกมาแล้ว
อ๋อโอเค โอ้โหไม้ลมเกี้ยงเลย โทเทมโทเทม เดี๋ยวมีคนเปิดประตูนั่นแหละค่อย วิ่งออก มันเล่นกันดีหว่าไม่ยอมออก อ้าว
เหี้ย กูไปแล้ว
ประตูเรา ฝั่งซ้าย
มันออกยังไงมัน ลงหลุมเหรอ
ต้องมีกุญแจนะ
ออกมาออกมา
มันออกกันแล้วเหรอ
เออออกไปแล้วคนนึง
อ๋อมันเปิด ประตูแล้วนี่
เออ
ไปออกก็ออกแล้ว น่าจะเท่าทุน
อือหือ
เท่าทุนจริงด้วย
เท่าทุน
ขึ้นยากจริง
ไม่ได้คะแนนเลย หมดได้คะแนนเลย
โอ้ยด่านนี้ แย่แย่ด่านนี้แย่
รอขอบแมปแล้ว
ต้องปั่น ข้างบนตรงกลางนั้นให้ได้ มาเลยเหรอโอ้ เดโมกอร์กอน
ตัวอะไร
เดโมกอร์กอน
ตัว ขาวๆใช่ไหม
ตัวกระหล่ำ ไม่โดนเฟ้ย ไม่เท่าไหร่นี่หว่าอุ้ยโดนจนได้
โอเคไหม
จุกอยู่ตรงกลาง ปั่นเลย
โอเค ไม่มีโลนจะไม่แน่ ไม่ขึ้นแจ้งเตือนอะไร
อุ้ยกระโดดไม้ไม่ทัน โอ้โห โชว์ซะด้วย
น่าจะได้เครื่องหนึ่ง
เกิดฝั่งเดียวกับฆาตกร <laughs> ดวงจริงๆ เดี๋ยวลากไปไหนไกลซะนะ เกือบหลุด ไม่มีบาร์บีคิว เขายังอยู่ฝั่งนี้นะยังไม่ได้ไปฝั่งนู้น ไปกระทืบเครื่อง
เขายังไม่ฉีกไปใช่ไหมเฝ้าใช่ปะ
ยัง อยู่ตรงหน้าเลย น่าจะมุดดินอ๋อปักหมุดไว้ เอาไว้สำหรับมุดดินกลับมา
อ่าฮะ
ขึ้นไปตรงกลางละเข้าชั้นบนอ่ะ ข้ามฟ้าไปนู่นละไปหาเพื่อน อันนี้พี่ผักใช่ไหม
เออ
มันมีมุดดินนะอยู่ตรงหน้าเลย หลบก่อน
นี่นี่นี่ โทเทมดัง หาโทเทมก่อน
มีรูนเหรอ
เออ
ชี้หายแล้ว เอ้า มันตามเลือดมา อุ้ย สองเครื่องว่ะ ใครขึ้นไปปั่นตรงกลางได้บ้าง เดี๋ยวคนนี้รอช่วยเองอยู่ใกล้
เออพี่ก็อยู่ใกล้
อ๋อโอเคแต่มองไม่เห็นมันเลย
มันเดินไปแล้ว
โอเคช่วยเลยช่วยเลย
มันขึ้นบ้าน
โอเค ช่วยได้ไหม
ได้ได้
โอเคเดี๋ยวปั่นฝั่งนี้ มันไม่ยอมให้ปั่นบนบ้านแน่
อืม รักษาเพื่อนอยู่นะ
โอเค
เฮ้ยมาแล้ว
มันมุดมาได้นะ
อืมมันเดินมา
โอเค มันไม่มีเมตรไม่มีอะไรให้เล่น
อืม
ด่านนี้จะยากมาก
มีรูนอยู่แถวนี้
เห็นเหรอ
เออ มันเด้งอยู่
อ๋อ perk ที่ว่ากระโดดข้ามกับดักอะนะ
เออ
เออดีว่ะ
หันไปมองทาง45 องศาจะเจอ
อ๋อต้อง
รูนแถวนี้
องศาด้วย
องศาสิเนี่ยเจอละรูน
โอเครุนไฟปะ โทเทมไฟ
ไม่ใช่ ไม่ใช่ รูนขาวเฉย
เอ้าเพื่อนแม่งแทงหลังได้ใช้ได้นี่หว่า
อ้าว ไปก็ได้ โดนเลย
เอาเพื่อนจุ๊บ
เดี๋ยวรอช่วยเอง
โอเคโอเค
อืมเพื่อนจูมาแถวนี้
คนนี้รอบสอง
เหรอ ตายปะวะ
นี่เชี่ยเอ้ยทำเครื่องระเบิด มัวแต่มอง เดินกลับไปแล้วนะ
เออมันขึ้นบ้านเห็น ยังไม่ไป อ้าวตามว่ะ
อ้าว
ตามใครไม่รู้
ลากคนเจ็บไอ้คนเจ็บลากมา
อืม ไปช่วยละ
โอ้โหวิ่งลายนี้ ก็อยากแทงให้นะแต่ฉันก็โดนแขวนไปแล้ว ฉันต้องปั่นบนบ้าน
ปั่นไปเลย เดี๋ยวช่วยอีกไอ้คนนั้นอีกคน
โอเค
ไปปะวะ
มาแน่ๆ จะตีปังศึกระเบิด แมวเด้ง
ไปหาเหรอ
เออขึ้นมาบนนะ
อ๋อ
อย่าเปิดตู้นะมึงเออลงไปแล้วกลับไปแล้วนะ
เออ
มันจะมาพังเครื่องเรื่อยๆ เออขอแบบ300คะแนน
พี่อะ อยู่กับพี่นะ
โอเค
เดี๋ยวฉีกไปไกลๆเครื่องปั่น
โอเคนี่ปั่นอยู่บนบ้าน ประมาณ 60% เอาวะจุกวะ 70%
อุ้ย มันพังเครื่องไอ้นี่ได้เลยเหรอวะ
ไม้เหรอเออมันมีท่าพุ่งใส่ไม้ด้วย
อืม โอ้ย
โอเค
ปั่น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 
เสร็จพอดีเสร็จพอดี
เออ ที่เป็ดแรก มีคนรอช่วยอยู่
โอเค แสดงว่าเครื่องปั่นต้องอยู่อีกฝั่งหนึ่ง
เอออยู่ตรงนี้เลยอยู่ที่พี่โดนแขวน
ชั้นล่าง ตรงนั้นมันไม่ปลอดภัยอ่ะ โอเคมาเดินข้ามไปอีกฝั่งแล้วหาคน
อืมต้องลุมปั่น
หา หาไม่เจอเดินกลับไปละ ระวังนะเดินกลับไปละ
มาแล้วมาแล้ว
โอเค เดี๋ยวไปปั่นอีกฝั่งหนึ่ง อีกฝั่งหนึ่งเครื่องหนึ่งใกล้ๆอุ้ย ดีเนี่ยตัดสินใจถูก ปั่นเครื่องกลาง โซนสองเครื่องนี้ยาก
ลากมาไกลๆเลย
นี่ถ้าเล่นดิสสี่คนนี้บอกให้มาปั่นลุมเลยนะ
อืม
เฮ้ยจูกนานว่ะ
มันเดินไปหาเบนนะ
จริงเหรอแมวไม่เด้ง
อืม
อ๋อเห็นละมันตามเพื่อน
เออ
โอ้โหเพื่อน ลากมาหากูซะด้วย อีห่าแล้วทำไมมันไม่ขึ้นบ้านล่ะ เขามีบ้านไว้ให้จุกอีหอย
ยังจุกอยู่ปะ
หลุดแล้วหลุดแล้ว
อ่ามันตามเพื่อนนะ
เอ้าจะฮิว ไม่ให้ฮิว
อ้าว
โอเคโอเค มันกลับมาฝั่งเดิมละตามเพื่อนไปเอเม็ก
อ๋อ จะได้ปั่นตรงนี้ เชี่ย
อ๋อมันแวะพังเครื่องนี่เองถึงว่ามาช้า วิ่งมาปั่นฝั่งนี้ได้เลยเนี่ย 50% ละ อีกฝั่งหนึ่งอะ
ปั่นไปเลยปั่นไปเลย
เมกมาอีกแล้วอย่าบอกนะ
เฮ้ยดีว่ะ เข้าตู้หลอกตู้เว้ย ไอตัวเนี้ย ปั่นไปเลยปั่นเลยมันอยู่มันตามเพื่อนอยู่
โอเค 80% ละเดี๋ยวสตาร์ทเลยแล้วกันประตูอยู่ไหนวะโอเคต้องสตาร์ทแล้วล่ะ
เออเออ มันวิ่งไปแล้วมันวิ่งไปแล้ว ปั่นเลย เออต้องตาต้องตา
ผมไม่มีโนวันนะ ประตูหน้าประตูนี้โอเค ประตูฝั่ง นู้นแล้วก็ประตูฝั่งนี้โอเคมันเดินมาเช็คประตูฝั่งนี้นะประตูฝั่งนู้นเปิดได้เลย
เออ เออเออ มีคนเปิดละ
โอเค
เปิดแล้วนะ
โอเค มันยังมาเช็คประตูฝั่งนี้อยู่
เออ
รอให้มันไปฝั่งนู้นก่อนเดี๋ยวจะเปิด
โอเค
มันกำลังเหมือนจะมุดอะมุดไปละมุดไปละ
เฮ้ยมาแล้วว่า มาแล้วมาแล้วเปิดไปเลย
ถ่วงให้หน่อย20โอ้ถ่วงไม่ได้เลยเหรอ
ผมไม่ได้เลย
มันต้องมุดมาแน่เลย
มันใช้มุดไปแล้วมันใช้ได้ซ้ำเปล่า
อ๋อมีครูดาวอะไรอย่างงี้นะ
เออ
เดี๋ยวต้องไปศึกษาซะหน่อย รู้เขารู้เรานะ
เออ ออกได้ปะ
ได้ละ
อ๋อ
เชี่ย
20,000
เนี่ยต้องปั่นกลางอ่ะไม่งั้นแม่งรอดยาก
อืม ถ้าใครจุกนี่ต้องเราต้องไปลุมปั่นกลาง
ปั่นกลาง ใช่ปั่นกลาง หรือปั่นคนเดียวก็ได้แต่ว่าคอยเข้าตู้เอาเวลามันมากระทืบ
อืม ตกลงไม่ได้เอาโทเทมมาเหรอวะ
โหคะแนนน้อยสุดเลยอะไรวะเนี่ย
มันเอาอะไรมาวะ perk
โหนี่ มันมี3 perk เองนะเนี่ย แรง17อ่ะ
อืม
ถือว่าใช้ได้